จะกลับหอเมียยักษ์หักหรือไทย ผีเสื้อน้ำผิดมากกระนั้นหรือ ที่หมายยื้อยุดพี่นี้มาใกล้ ถึงกายเมียจะแกร่งแข็งกว่าใคร แต่หัวใจเมียกรอบด้วยบอบบาง เพราะเป่าปี่สีปิงเคยเห็นอยู่ แต่นี้ดูเหมือนว่าจะฆ่าขวาง จึงเป่าปี่สีตายหมายร่วมทาง กับโฉมนางสุวรรณมาลี แล้วสุดกายพ่ายแพ้ลงแผ่หลา ดิ้นไปมาด้วยปวดไปทุกที่ สิ้นชีวิตปิดฉากอสุรี โอ้ความรักภักดีไม่มีอย่าง
เอาละลูกเอ้ย ในเมื่อเหตุการณ์มันเป็นจังซี่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบลงด้วยดี แล้วพวกเจ้าสิไปไสมาไสล่ะนี่หือ
หลวงตาเจ้าค่ะ
หือ
ผู้ข้ากับผัวกับลูกกับครอบครัวนี่บ่มีหม่องไปดอกเจ้าค่ะ
อ้าว
ผู้ข้าว่าสิขออาศัยไพเพิงกับหลวงตาสิได้บ่น้อเจ้าค่ะ
โอ้ เอา ถ้าเป็นเช่นนั้นก็พักอยู่นำหลวงตานี่ก่อน เอา บ่เป็นหยังดอก ไป พวกหลาสังกะรีทั้งหลาย พากันเข้าไป พาพวกนี้เข้าไปจัดหาเตียงที่พักที่นอน ไป
เชิญหลวงตาเข้าพักผ่อน
เดี๋ยวหลวงตาสิพาเข้าพักผ่อน โทรศัพท์ไอโฟน